สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็พี่น้องชาว เพจ Facebook ครับ อยู่กับผมครับมงคลซาวด์ดั้มซิ่งนะครับผม วันนี้ก็เดินทางมาถึงเขตบ้านกรวดแล้วครับ ไม่รู้ว่าบ้านเสี่ยตินนี่อยู่ตรงไหนครับ ผมไม่เคยมาเด้ <laughs> วันนี้ก็ครั้งแรกครับที่ได้มาก็นี่ครับ เรามามอไซค์ครับ ประมาณจากบ้านผมมานี่ก็ประมาณ 70 โล 80 โลหรือเปล่าเนี่ย ประมาณนั้นแหละครับ 70 โล เสี่ยนนท์บอกว่าถ้าไปถึงสี่แยกบ้านกรวดครับเลี้ยวซ้าย ไป เราไปต่อครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็เจอสี่แยกแล้วครับ เสี่ยนนท์บอกว่าเลี้ยวซ้ายไปเลย ไป เลี้ยวซ้ายไปเลยพี่น้อง โอ้ ตอนนี้เราก็มาเจอแล้วครับนี่ ป้ายครับบ้านสายโท1เหนือ หมู่ที่ 6 ตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ไปน่าจะใช่ตรงนี้แหละครับ มามอไซค์แล้วครับพี่น้อง มา ตามคำเรียกร้องของพี่น้อง FC ครับ โอ้ แถวนี้ได้ข่าวแถวนี้ไม่ใช่ได้ข่าวหรอกแถวนี้ยูทูบเบอร์เยอะ ผมไม่ค่อยกล้ามาดิ เฮ้ยนี่ไงรถเสี่ยนนท์ เฮ้ย นี่ไงรถเสี่ยนนท์ เฮ้ยจานเราก็อยู่ไหม โอ้
ไปมาหาเจครับ
สวัสดีครับเสี่ย
เดินตามมาเจ
โอ้ มาอย่างไกลเลยไหม โอ้เจอแล้วครับ ไหนบอใครอยู่ตรงไหนพี่เรา ไหนบอดิน
อยู่หน้าบ้านเลย ไปตรงนี้แหละไม่โอ้โห
อัน บอติดทางเลยบอ
ทาง
โอ้ ไป เดี๋ยวไปที่บ่อครับพี่น้อง โอ้ ตรงนี้ทางเล็กครับ ทางมันแคบไหม ต้องหลบกันเลย ต้องจอดหลบเลย โอ้ โอ้เจอแล้วพี่น้อง โอ้แถวนี้กล้องเยอะมากไหม เสียบอยครับเสียต้อมครับทอทง โอ้รถบริษัทจอดเป็นแถวเลย นี่ก็น่าจะเป็นบ้านเสี่ยตินครับเนี่ย นี่แหละ ครั้งแรกนะที่ผมได้มา เดี๋ยวเข้าไปเลยดีกว่า <laughs> โอ้มากัดไหมนี่ มากัดไหมนี่ กัดบ่ โอ้ นี่ครับบ้านเสี่ยติน เดี๋ยวค่อยมาเล่นครับเดี๋ยวไปดูที่บ่อกัน นี่ครับ บรรยากาศก็แดดออกครับวันนี้ โอ้โอ้ นี่ก็งานหน้าบ้านเสี่ยตินเลยนะครับนี่ ครับบ้านเสี่ยติน บ่อก็อยู่หน้าบ้านเลยไหม แจ๋วเลย เดี๋ยวพาเดินไปดูข้างล่างครับ ตอนนี้ก็เห็นวิ่งอยู่ หนึ่งเสี่ยบอย แล้วก็ ต้อมหมอความแล้วก็ทอทงแล้วก็เสียนนท์ แล้วก็ มี เมกาอีกคันหนึ่งอ่ะ ผมยังไม่รู้จักเลย ไงก็ขออนุญาตเจ้าถิ่นด้วยครับ <laughs> วันนี้มาไกลครับเดินทางมาไกลเลย มามอไซค์เลยครับวันนี้ โอ้ บ่อก็ใหญ่อยู่นะ นู่นแหละครับน่าจะทำทั้งหมดนี้เลยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ครับ อาจารย์ชู อาจารย์ชูจะได้รถขับใหม่แล้วไหม จะได้รถกระบะใหม่แล้วอาจารย์ชู โอ้ จอดเรียงคิวข้างบนดีมากเลย <laughs> ตามมาด้วยรถ ต้อมหมอความครับพี่น้อง ต้อมหมอความก็หนีกลับบ้านมาก่อนครับ <laughs> ไปอยู่กระสังได้ ก็หนีมาบ้านกรวดก่อนครับ ต้อมเอ้ยใจเย็น ก็มาตามคำเรียกร้องของ FC ทุกท่านแล้วนะครับว่ามาติดตามสถานการณ์ ที่บ้านกรวดให้หน่อยนี่ครับ ตอนนี้ก็มาแล้ว มาเพื่อ FC โดยเฉพาะเลยพี่น้อง ติดตามทุกย่างก้าวครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุก ท่านครับผม ไปเลย นอนนอนนอน <laughs> อย่า โอ้ มาแล้วทักทายเลยไหมจานชูนี่ โอ้ เอาขี้โคลนมาโยนใส่ให้ตายสิ โอ้ อย่าทำร้ายผมเลยผมมาไกลจานชู <laughs> อย่าทำบาปผมเด้อ โอ้ ถ้าวิ่งไม่ทันนี่ผมดูแล้วแหละดูตั้งแต่แกตักขี้ตมนั่นแหละ <laughs> อู้ รถหมอตาลไหม สีเหลือบครับสีเหลือบ มานี่ผมไม่รู้จักใครเลยนะนี่ รู้จักแต่ทีมงานเท่านั้นแหละ <laughs> ให้ตายสิ โอ้ เสี่ยบอย ตดทั้งวันเลยเสี่ยบอย เอ๊ะ โอ้ อะไรอย่างนี้ เห็นแต่ผมมาไกลก็ทำบาปผมจัง อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมงคลซาวด์ด้วยนะครับ แล้วก็เพจ Facebook มงคลซาวด์ดัมซิ่งครับผม แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ